ขอการงานค่ะ
ใช่ค่ะ
2ขอบคุณจ้า332ออกไหม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว ก็จะมีใครมาแก้บนหลายเจ้าอยู่นะคะ ประมาณคนละ3แผง4แผงก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็โชคกันลาภ โน่นค่ะ เริ่มทยอยมาเอาไข่มาแก้แล้วเยอะมากเลยอันนี้อีกเจ้าหนึ่ง ตามกำลังศรัทธานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ก็คือบรรดาคนในพื้นที่แล้วก็ คนที่ถ่ายทำ YouTube เพจประมาณนี้ช่วยกันดูแลพี่เสื้อขาวคนหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพี่เสื้อแดงนะคะกำลังสวดด้วย อ่ะอันนี้ก็นำสวดไปเช้าเลย มาแล้วโอ้ มาพร้อมลูกน้อย3คนเลยเหรอลูก
ค่ะ อ่ะ มือก่อน
เอ้ยวายด้วย
อืม
你做好就多，
งั้นเด็กเท่นี่ไง
你去了。
ด้านนู้นก็สวดอยู่
那你做保养，你做你是按去用的啊，要去接了啊。
เออ
หัวเอาเออ
อ่ะสอบถามนิดนึงจ้ะได้โชคจากงวดไหนจ้ะ
ไม่ได้ขอหวยค่ะ
อ๋อไม่ได้ขอหวยครัวขอการงานค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาขอนานหรือยังจ้ะการงาน
นานแล้วค่ะตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ
เดือนที่แล้วก็เพิ่งสมหวังก็เลยมาแก้บน
ไม่ใช่ค่ะเพิ่งตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ปิดปรับปรุงแล้วค่ะแต่ว่ารอเขาเปิดแล้วค่อยมา
อ๋อแสดงว่าได้ช่วงนั้น
ค่ะ
รอเปิดจะได้เข้าไป
ไปไหว้
ถึงตัวท่านด้วยอ๋อค่ะขอบ แล้วงวดนี้กะว่าจะ จำไหมให้เด็กให้ลูกจับปิงปองไว้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอกรุงเทพอันนี้ขอเรื่องการงานนะสมหวังตั้งแต่ช่วงที่ปิดปรับปรุงก็เลยไม่ได้มาก็เลยมาช่วงที่เขาเปิดปรับปรุงแล้วจะได้เข้าไปชมบารมีท่านด้วยนะคะ ประมาณนั้นโอ้คนคึกคักมากเลยค่ะคนเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ
กำลังตั้งไว้แล้ว กดสีแดงแล้ว ได้เลยคุณป้าเดี๋ยวคุณป้าเอา
จ้ะ
วางไว้ก่อนนะ
ว่า จัดเต็มชาวม้งมาแล้วมาทำไมเนาะแต่จัดเต็มจังเลยมาล่ำเหรอ หรือยังไง
เดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
<laughs> เขาล่ำเลยเปล่าถามว่าสวัสดีจ้า มาทำอะไรจ๊ะมาล่ำเหรอคะ โอ้มาล่ำได้โชคหรือว่ามาล่ำถวายเฉย ล่ำถวาย จัดเต็มจัดเต็ม
นี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ลานตรงนี้เนาะมันต้องไปไกลนะ
เดี๋ยวเราดูลูกสาวคนเล็กของ คนโชคดีเกี่ยวกับขอพรเกี่ยวกับการงานจับปิงปองสักนิดนึง
จะจับใส่ของในนี้มานะ
ยกไหยกไห
หมุนก่อนนะ เป็นหนึ่งใบ
เอามาหนึ่งใบลูกโอ้สามมาโชว์ป้าหน่อย
อ่ะโชว์
โชว์ป้าโชว์ป้า
ให้ป้าชี้
เลขสามจับอีกใส่ไหมใส่ไปกันเลยนะ คนได้ลูกคนได้ ไหนขอโชว์หน่อย อ้าวตัวเดิมสามเดี๋ยวคนก่อนคนก่อนเออ
สาม
สามสาม สอง ขอบคุณจ้า332ออกไหม ขอบคุณค่ะ
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกไหม
ถูกไหมถูกเลย
ถูก สองนางลำลำหน้าพญาเข็กนะคะ
哎，要点点么难咯？
ในถ่ายรูปอะ
要点点么难咯？来年就看有弄个。
สวยสวยทุกคนเลย
วันนี้มีหน้าที่เจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อยด้วยจ้ะ
ข้างในนี่
ดูแลความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่เรียงบายสีทุกอย่างแก้ตรงนี้หมดผมจะดูแลกับน้องป่าไม้ไม่ให้เล็ดลอดเข้าไปเด็ดขาดเพราะจะมีคนของเราอยู่ข้างในด้วยพี่เพราะต้องช่วยกันดูบางคนดื้อนะครับมีน้องช่วย ตอนนี้มาไหมเนี่ยวันนี้ไม่เห็นผมก็แจ้ง ก็ปิดแน่นอนมีบางที่ เดี๋ยวผมก็จะประชาสัมพันธ์
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า
พี่จะจุดธูปก่อน หรือว่า
แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปข้างในละ
การท่องเที่ยวเสียเวลาของสักนิดนึง